สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านำชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเลยค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ งวดนี้จะเป็นของงวดวันศุกร์ที่สิบเอ็ดน้องชมสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ดนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาน้ำชมแตกก็รั่วยกช่องอีกแล้วนะคะ สูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยแตกเทิงลาวแตกเทิงห้าร้อยมาเต็มๆเลยน้ำชม รับทรัพย์รั่วเลยนะคะงวดวันพุธที่ผ่านมาน้ำชม เลขแตกตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนากันเลยนะคะ น้อยพิเศษเลขที่ออกคือศูนย์หกน้ำชม ศูนย์หกตัวนี้ จัดให้กันมาเต็มๆน้ำชมกับ เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตัวเน้นจังๆนะคะคุณผู้ชม ปังอีหลีนะคะแตกเทิงบนเทิงล่างน้ำชม สูตรมัดร่วมแตกตัวเน้นสูตรฟันเฉพาะห้าน้อย แตก หกศูนย์ศูนย์หกน้ำชมบ่เน้นให้กับปังคือเก่านะคะพอมาหอดน้อยปกติเลขที่ออกคือสองหนึ่งเก้าน้ำชม หนึ่งเก้าตัวนี้เข้าตัวเน้น ตรงตรงต่อเนื่องเลยน้ำชมสูตรมัดร่วมปังอีหลีนะคะ พอมาหอดน้อย วี ไอ พี เลขที่ออกคือสามสี่เก้ากับห้าสี่น้ำชมสี่เข้าตัวนี้เข้าเตอเน้นเทิงสองสูตรเลยน้ำชมเข้าตรงๆบ่ได้กลับนะคะสี่เก้าตรงๆน้ำชมสูตรฟันเฉพาะห้าน้อยกะมาตรงๆนะคะน้ำชม ปังเทิงสองสูตรเลยนะคะห้าสี่ตัวนี้แตกตัวเน้นจังๆนะคะน้ำชมแตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ รับทรัพย์รวดเทิงสามน้อยยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานหลายๆนะคะ พอมาหอดลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ แปดสี่น้ำชม แปดสี่ตัวนี้ เขาเน้นเน้นตรงตรงเลยนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมารับทรัพย์เนาะๆรวดเทิงสองสูตรน้ำชม ปังเทิงลาวปังเทิงห้าน้อยนะคะมื้อนี้ สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ จัดให้ เทิงสองสูตรคือเก่าน้ำชมแนวทาง พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบก็จังจัดนะคะสำหรับ สูตรแนวทาง มื้อนี้จะฟันให้เทิงสูตรมัดร่วมแล้วก็เทิงสูตรฟันเฉพาะห้าน้อยอีกคือเก่านะคะ สูตรมัดร่วมมื้อนี้เลขวิ่งเลขแลนจัดให้ นี่ เจ็ดกับสี่นะคะ จัดชุดเต็มให้มื้อนี้มีหนึ่งสี่ สองสี่ เจ็ดสี่ หกสี่ แล้วก็ ห้าสี่ สำหรับผู้ใดมักเลขเจ็ดนะคะคือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดหก แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่มักบ่แพ้กันสำหรับเลขสี่คือ สี่สามนะคะ นี่คือชุดเต็ม สูตร มัดรวมเลขสองโตน้ำชมเลขสามโต จัดให้คัดให้มือนี้นะคะ คือ หก สี่ สอง แล้วก็ เจ็ด เจ็ดสามนะคะ อีกชุดหนึ่งน้ำชม คือ สี่หนึ่ง เจ็ดนะคะนี่คือชุดเต็มเลยน้ำชมแล้วก็เน้นหนักให้หาชุดหาหางคือเก่านะคะสำหรับ โตเน้นมือนี้ มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สองสี่ แล้วก็ หกสี่นะคะมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ สูตรฟันเฉพาะห้าน้อยมือนี้คัดออกมาให้เน้นๆอีกคือเก่านะคะ ฟันเฉพาะ สามน้อยนะคะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มือนี้ มีสองตัวนะคะ คือสาม กับหก จัดชุดให้มือนี้ มีสามเจ็ด สามหก สามเก้า สาม สี่ สามห้า แล้วก็เลขหกนะคะ มี หกสี่ หกห้า หกเก้า หกแปด เลขสามตัวคัดให้ สามชุดสามหางคือเก่าน้ำชม มือนี้คือศูนย์ หกสี่ หก หกห้า แล้วก็ สามสามเจ็ดนะคะ นี่คือชุดเต็มเลยนะผู้ชมมือนี้คัดให้น้อยๆเน้นๆเลยนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ สำหรับเลขสองตัวให้เป็นสิบชุดสิบหาง ก็คือ ศูนย์หกนะคะคุณผู้ชม มักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแล้วก็โตที่เน้นหนักให้มือนี้ เน้นให้ ห้าชุดห้าหางคือเก่าเนาะค่ะตัวเน้นมีสามเจ็ด สามหก ห้าหก แล้วก็ หกสี่ สามห้านะคะ มักชอบพิจารณาเอานะคะ ผู้ใดบ่ทันได้หรือได้ไปแล้วก็ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกนะคะ ในคลิปนี้มีสูตรของพ่อโพชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้ำชม งวดที่ผ่านมานี่คือชุดเต็มของพ่อเฮาน้ำชมพ่อเฮาจัดให้ เก้าเก้าเลขกระโดดออกหกหกไปชุดเล่าหกโตนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายค่ะน้ำชมผู้ใดได้กาผัวไว้ยินดีนำนะคะสำหรับเลขพ่อเฮาหลังจากที่เขารั่วสามงวดซ้อนนะคะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา กระโดด กลับหัวนะคะไปออกหกโตงวดนี้พอเฮาจัดออกมาให้ชุดเต็มคือเก่าค่ะท่านผู้ชม พอเฮา คัดให้ เน้นๆหน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้พอเฮาจัดให้มีหกสอง เก้าหก เก้าสอง สามเจ็ด หกเจ็ด หกแปด สามหกแล้วก็ศูนย์สามนะคะเลขสามตัวสองชุดสองหางคือศูนย์สามเจ็ดกับสามหกเจ็ดนะคะ นี่คือชุดเต็มเลยนะผู้ชม พอเขาบอกว่าห้าน้อยถ้ามักชอบเรียนฟันไปที่น้อยปกติอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ ไปที่ลาวพัฒนาสองอย่างนี้นะผู้ชมเน้นหนักเลยนะคะลาวกระโดดได้ถึงสองแบบเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อไปได้ถึงลาวหกตัวแล้วก็ลาวสี่ตัวนะคะแนวทางก็คือแนวทางท่านผู้ชมหลังจากรับทรัพย์เร็วๆเนาะค่ะงวดนี้ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เลขแตกรั่วยกช่อง บ่ว่าจะเป็นสูตรแม่ริมโขงหรือว่าพ่อโพชัยนะคะผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังปังกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ